อะไรทำให้มันคิดว่ากูจะกินวะอ่าวันนี้ช่างเป็นวันที่แสนสดใส หวังว่าจะไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะว้าว เอาละลูก เอาแม่สีนวลไปขายเราจะได้เปลวตังไปซื้อแลมโบกินี่ มาไม่เป็นไรหรอกนะแม่สีนวล เดี๋ยวเราก็ถึงแล้วแกจะไม่เป็นไรมาโอ้ว่าไงคุณลุงมีอะไรให้ช่วยไหมครับโอ้โอ้ไม่มีอะไรหรอกพ่อหนุ่ม ฉันแค่อยากได้แม่สีนวลของเธอน่ะ แลกกับถั่วฝักยาวมึงเห็นกูโง่มากแล้วไงงง แค่เมล็ดถั่วฝักยาวแลกกับแม่สีนวลไม่ได้หรอก มึงต้องเอาแลมโบกินี่มาให้กู โอเค นี่ข้อเสนอครั้งสุดท้าย ส่งแม่สีนวลมา ไม่งั้นมึงจะโดนลูกตะกั่วโอ้ย สุดท้ายกูก็ต้องเสียแม่สีนวล และอย่างนี้ใครจะแทงให้กูอ้าวไหนละลูกแลมโบกินี่ที่หนูเอาไปแลกกับแม่สีนวล มันมีโจรชั่วมาขโมยแม่สีนวลไป แล้วทำไมถึงปล่อยให้แม่สีนวลโดนขโมยทำไมไม่ตอบโต้ มันมีปืน ปัดกระสุนสิแต่แม่ผมจะปัดยังไง ใช้ดาบเพชรสามร้อยกะลัดที่แม่ซื้อให้ไง มันอยู่กับแม่สีนวลกลับไปสำนึกผิดซะไอ้ลูกเนรคุณแม่ทำไมเราต้องขายแม่สีนวลด้วยล่ะ เราก็รวยไม่ใช่เหรอ ฟังให้ดีนะลูกปัญหาไม่ใช่เรื่องที่ค่าใช้จ่าย แต่แม่สีนวลมันพูดมากเกินไป แม่ฟังภาษาควายได้ด้วยเหรอ ใช้ก๋วยเตี๋ยวแปลภาษาสิลูก ทีนี้กลับไปสำนึกผิดซะผมทำให้แม่ผิดหวัง ไอ้พวกถั่วกระจอกทำหาอะไรก็ไม่ได้ อืม ปลูกดีกว่า หวังว่าจะโตนะ โอ้ยกูปลูกตั้งนานแล้วแม่งไม่เห็นโตสักที ต้นถั่วหาอะไรวะโตช้าชิบหาย
เอ้ยเพื่อนมึงทำอะไรของมึงวะ
กูกำลังปลูกต้นถั่วฝักยาวอยู่อะแต่กูปลูกตั้งนานแล้วแม่งยังไม่ขึ้นสักทีอะมีวิธีช่วยไหม
โถยก็ปลูกแล้วมันคงขึ้นมั้งต้องใช้ไอ้นี่
ฮะคุณปู่โรแลกมึงจะให้คุณปู่โรแลกมาช่วยเหรอ
ไม่อ่ะ นี่คือปุ๋ย
ทำให้มึงคิดว่าปุ๋ยแค่นี้จะทำให้ต้นถั่วฝักยาวกูโตได้วะ
เออ ไม่หรอกก็ไม่รู้ โอเค ไอ้ Jack แล้วมึงมาทำเฮียอะไรที่นี่วะ
ทำให้แม่ภูมิใจ
นั่นตัวเฮียแล้ววะน่ะตัวโคตรใหญ่ไอ้สัส
ไททันซิกมาชวิง มาหนึ่งหนึ่งกูไม่ไอ้ซัด โอ้ควยเอ้ย แมว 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 แมวเอ้ต่อไปก็แค่หาของของยักษ์
นั่นไงของของยักษ์หมูเด้ง
ว้าว หมูเด้งตัวโคตรใหญ่เลยเวลาอยู่ที่นี่เนี่ย
อย่ามาจับหนูนะอย่ามาจับหนูนะอย่าเข้ามานะ
มึงนี่แหละไม่ต้องมาไอ้สัสแม่เป็นไรไหมครับ เจ็บฟังแม่นะลูก ที่ผ่านมาแม่อาจจะไม่ได้บอกลูก แต่ว่าแม่รักลูกและสิ่งผ่านมานี่ แม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลย แม่ขอโทษที่ไม่ได้บอกลูกตรงๆ